สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทำการเปลี่ยนโอริงฝาครอบวาล์วนะครับสำหรับตระกูลเวฟนะครับดรีมไนท์นะครับรวมไปจนถึงตระกูลมีองมีโอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็นะครับเหมือนกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนค่ายใดก็แล้วแต่นะครับฝาวาล์วนะครับจะมีประเก็นหรือว่ามีโอริงนะครับอ่าอยู่ภายในฝาครอบวาล์วนั่นเองนะครับทุกท่านนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่มันจะแข็งตัวหดตัวนะครับเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่นะครับก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนนะก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนอย่างเช่นรถคันนี้นะก่อนสงกรานต์ผมก็ได้เอาเครื่องพ่นน้ำฉีดล้างทำความสะอาดออกแล้วแล้วก็ให้ใช้งานอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะดูว่าน้ำมันมันรั่วออกมาจากจุดไหนตำแหน่งไหนกันแน่นะครับเพราะว่าในตระกูลเวฟดีมเนี่ย นะมันออกมาได้จากหลายส่วนมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นฝาวาล์วฝาสูบนะครับฝาปิดโซ่ราวลิ้นหรือว่า ฝาสูบทะลุเสือสูบทะลุนะครับอันเนื่องมาจากโซ่ราวลิ้นมันหย่อนแล้วมันไปครูดนะครับจนทะลุก็มีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราต้องหาจุดที่น้ำมันมันออกมาก่อนนะอันนี้ผมได้ทำการล้างไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับโดยรถคันนี้นะครับก่อนหน้านี้ได้เข้ามาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับผมไปนะหลังจากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปได้อาทิตย์หนึ่งนะครับลูกค้าบอกมาว่าน้ำมันเครื่องมันรั่วมันซึมมันหยดนะครับอ่าทีนี้นะครับผมก็เอารถเข้ามาล้างนะครับพอทำการล้างแล้วนะครับ ทำการล้างแล้ว ขับไปอาทิตย์หนึ่งเราก็นะครับเห็นแล้วว่าน้ำมันมันออกมาจากฝาครอบวาล์วนะแต่ทีนี้การที่น้ำมันมันออกมาจากฝาครอบวาล์วมันเกี่ยวกันไหมกับเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคำตอบก็คือไม่เกี่ยวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เกี่ยวกันนะอ่าณช่วงนี้ช่วงสงกรานต์นะครับณช่วงสงกรานต์อุณหภูมิบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิแถวบ้านผมเนี่ยอยู่ประมาณสี่สิบสององศานะครับแล้วทีนี้สี่สิบสององศาในร่มแต่รถคันนี้ขับตากแดดนะขับตากแดดอุณหภูมิเครื่องเนี่ยรับรองว่ามีหลักร้อยองศา นะครับมีหลักประมาณร้อยองศาแน่นอนนะครับโอลิงที่อยู่ในฝาครอบวาล์วอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะมันย่อมต้องแข็งตัวนะครับแข็งตัวแข็งกระด้างนะครับเสื่อมสภาพเป็นเรื่องปกติธรรมดานะเพราะว่าอุณหภูมิบ้านเรามันสูงเหลือเกินช่วงนี้นะครับช่วงเดือนเมษาแล้วก็รถคันนี้ขับกลางวันด้วยนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้เราก็ทำการถอดฝาครอบวาล์วนะครับทุกท่านถอดฝาครอบวาล์วออกนะครับ ในการที่เราถอดฝาครอบวาล์วออกนี้นะครับผมมาสังเกตได้อย่างหนึ่งนะ ว่าฝาครอบวาล์วทั้งไอดีแล้วก็ไอเสียมันไม่แน่น นะครับฝาครอบวาล์วไอดีกับไอเสียมันไม่แน่นเลยนะอ่าน่าจะเกิดมาจากสองสาเหตุนะที่ฝาครอบวาล์วมันไม่แน่นนะหนึ่งละคนที่ทำมาก่อนเราจงใจขันไม่แน่นนะมันต้องมีนัยยะสำคัญนะทำไมเขาถึงขันไม่แน่นนะ ทีนี้นะครับประเด็นที่สองที่ฝาครอบวาล์วไม่แน่นก็คือตอนขันน่ะเขาขันเข้าไปพอตึงมือก็ถือว่าแน่นแต่ลูกยางหรือว่าซินหรือว่าโอลิงมันหดตัวนะครับมันก็เลยเกิดเป็นอาการหลวมได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ฝาครอบวาล์วมันไม่แน่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้เมื่อเราทำการเปลี่ยนโอลิงนะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนโอลิงฝาวาล์วไปแล้วนะครับโอลิงฝั่ง ไอ ดี นะครับโอลิงฝั่ง ไอ ดี มันนิ่มอยู่แต่โอลิงฝั่งไอเสียมันแข็งกระด้างมันกรอบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ตอนที่ผมขันเข้าทีนี้ ตอนที่ผมขันเข้าผมเจอปัญหานี้ <laughs> นะครับพี่น้องนะ ฝาครอบวาล์วมันขาดครึ่ง นะเกลียวมันขาดคาอยู่ในลักษณะแบบนี้ทั้งๆที่ผมเพิ่งขันเข้านะครับยังไม่ตึงมือเลยนะครับมันขาดออกมาแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนั่นหมายความว่า นะนั่นหมายความว่า ช่างคนที่เขาทำมาก่อนเขาต้องรู้แล้วล่ะนะครับว่าฝาครอบวาล์วนะครับตัวนี้มันอาจจะเป็นของเทียมก็เป็นไปได้นะเพราะว่าของแท้ของเทียมทุกวันนี้ทำมาเหมือนเหมือนกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบางทีมันอาจจะเป็นของเทียมบางทีอ่าบางทีเขาทำเครื่องมานะครับเขาอาจจะกระแทกออกนะครับเกลียวมันอาจจะร้าวอยู่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าตรงนี้นะครับเราก็ไม่ทราบมาก่อนนะพอเราขันเข้าไปมันขาดคาแบบนี้นี่ก็เป็นปัญหานะครับถ้าเราขันเข้าไปขันเข้าไปง่ายๆนะครับแล้วมันขาดคาแบบนี้เราก็เอาออกได้ง่ายๆแต่ในกรณีของมีโอถ้าเราขันเข้าไปแบบฝืดๆนี่อย่าฝืนเลยนะอ่าถ้าฝืนเนี่ยต่อให้ท่านเอา ด้ามขันยาวต่อแป๊บขันออกมันก็ไม่ออกนะตระกูลมีโอเนี่ยบางทีต้องได้ทุบทิ้งนะสำหรับฝาฝาวาล์วมีโอเนี่ยจะทำยากมากที่สุดเลยแต่ในตระกูลเวฟเนี่ยนะผมยังไม่เคยเจอปัญหาเกลียวรูดเกลียวเสียนะแต่ในตระกูลมีโอนูโวฟิโนเจอมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรื่องของฝาวาล์วเสียเกลียวฝาวาล์วเสียนะครับเกลียวที่ตัวฝาสูบเสียขันไม่ออกสกัดไม่ไปไม่มาเลยต้องทุบทิ้งมีเยอะนะครับเจอบ่อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับมาก็มาดูวิธีการเอาออกก็สกัดออกตามนี้เลยนะมันก็ไม่ได้แน่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เอามือหมุนไม่ออกนะ อ่าเอามือดันแล้วมันไม่ออกต้องสกัด ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหลุดออกมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เอาไขควงนะครับเคาะกระแทกกระแทกกระแทกไปเรื่อยๆนะครับเอามือหมุนมันหมุนไม่ออกแต่กระแทกมันออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเกลียวที่มันขาดคาเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเนี่ย นะเห็นไหมนี่นะครับ เออเนาะก็แปลกดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าฝาวาล์วก็ไม่รู้ว่าแท้ว่าเทียมแหละนะครับแต่มันดูเหมือนใหม่ผิดปกติอยู่นะข้างนอกนะ <laughs> นะครับเพราะว่าถ้ารถผ่านการใช้งานมาจริงๆฝาวาล์วต้องมีรอยถอดตั้งวาล์วมันต้องมีเหลี่ยมเสียกันบ้างแหละนะแต่อันนี้เหลี่ยมมันไม่เสียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็ผิดปกติอยู่นะครับทุกท่านนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับมันขาดเราก็แก้ไขปัญหาโดยการซื้อฝาวาล์วใหม่ ฝาวาล์วตัวใหม่มันจะมาพร้อมโอลิงเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สบายเลยนะครับทุกวันนี้นะครับถอดฝาวาล์วนะครับโอลิงเสียเปลี่ยนฝาวาล์วไปเลยนะครับง่ายดีนะครับอ่าราคาก็ไม่ต่างจากไปซื้อโอลิงหนึ่งตัวหรอกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะฝาวาล์วทั้งฝานะครับมาพร้อมโอลิงกับไปซื้อเฉพาะโอลิงนะครับอ่าราคามันก็ไม่ต่างกันนะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยครับ